กราบสบายดีพี่น้องปองปายเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่าวน้อยสิมาเฮ็ดผัดสุกี้พี่น้อง ผัดสุกี้แห้งเนาะ หลายคนก็สิเคยกินเนาะ ส่วนหลายก็สิกินกันเป็นส่วนใหญ่เนาะสุกี้เนาะ แต่มื้อนี้บ่าวน้อยสิมาผัดกินเองพี่น้อง เบิ่งกันเลย ขั้นตอนผัดเนาะ อันนี้คือผัก ผักกาด แล้วก็ผักขึ้นฉ่าย ผักบุ้งที่น้อยตัดรวมกันเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำจิ้ม น้อยไทยเบิ่ง อันนี้คือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มสุกี้เนาะ นี่หน้าตาน้ำจิ้มพี่น้อง หลังจากนั้นน้อยสิผัดเลยเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นกระทะลงมาใส่น้ำมันนิดนึง เพื่อบ่ให้มันติดกระทะเนาะ คันเราบ่ใส่น้ำมันมันสิติดกระทะ ฉะนั้นใส่น้ำลงไปนิดนึงก็ได้เด้อพี่น้อง ถ้ามีน้ำมันเนาะ เพื่อบ่ให้มันติดกระทะหรือว่าบ่ให้ไฟไหม้ หลังจากนั้นนำผักมาใส่พี่น้อง ผักที่น้อยตัดไว้เนาะ นำผักมาใส่ ผัดพี่น้อง ให้ผักยุบ หรือว่าผักสุก ค่อยคนตาม คันเราซาวหรือว่าคนพี่น้อง ก็เอาผักยุบแล้วเอาเครื่องลงเนาะ เป็นแล้วแต่คนมัก มักปลาหมึก มักกุ้ง มักหยังก็ใส่รวมได้เลยเนาะพี่น้อง มักซี้นหมูหรือว่ามักซี้นไก่ก็ใส่ลงไปเนาะ แล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้ม น้อยน้ำจิ้มใส่ อันนี้คือไข่เด้อพี่น้อง ไข่ลงใส่ ใส่น้ำจิ้ม แล้วก็ใส่ไข่ แล้วก็ซาว แล้วคนเนาะ พี่น้องซีดกระทะเป็นก็คนเอาเนาะพี่น้อง คันเรายังซีดกระทะบ่เป็น เดี๋ยวเราซีดกระทะให้เบิ่งพี่น้องว่าหน้าตามันสิเป็นตากินบ่ วิธีการซีด คือน้อยซีดเป็นน้อยก็สิซีดเอาเนาะ คันผู้ใดบ่เป็นก็คนเอาก็ได้เด้อพี่น้อง หรือว่าซาว กาผักสุกแล้วก็ปรุงได้เนาะ คือน้อยซีดเป็นน้อยก็ซีดเอา เพิ่นเอิ้นว่าซีดกระทะ สุกเด้อพี่น้อง หน้าตาประมาณนี้เนาะ น้อยใส่น้ำมันน้อยเดียวเนาะพี่น้องมันยังอยากติดกระทะอยู่ ต้องใส่น้ำนำจักหน่อยมันจะสิบ่ติด หน้าตามาประมาณนี้พี่น้อง อันนี้คือสุกี้แห้งเนาะ คันผู้ใดมักหมูมักทะเลก็ใส่ลงไปได้เลยพี่น้อง นี่หน้าตา ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้น้อยเด้อพี่น้อง ให้น้อยหาคลิปใหม่ๆมาอัปโหลด มีกำลังใจยูทูบต่อไปเนาะพี่น้อง คลิปนี้น้อยก็สิกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเบิดทุกคน บาย.